วันนี้พบกับเซลล์ปิ่นเช่นเคยนะครับผมวันนี้เซลล์ปิ่นจะมาอธิบายนะครับผมว่าฟังก์ชัน ที่อยู่ในรถกระบะรีโวยกสูงนะครับผมรุ่นมิดนี้นะครับผมทำไมในเมื่อมีเรามีกล้องมองหลังแล้วทำไมจำเป็นหรือไม่ที่ต้องมีเซ็นเซอร์ สี่ จุดด้วยนะครับผมเซลล์ปิ่นอยากจะแนะนำแบบนี้นะครับผมกล้องมองหลังคือมีไว้ก็เป็นความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่าแต่มันมีข้อจำกัดก็คือว่ามันจะไม่ช่วยเตือนเราเมื่อวัตถุนั้นเข้าใกล้นะครับคือเราต้องใช้สายตาในการกะเองหรือว่าคนขับจะต้องเป็นคนดูแล้วก็กะระยะเองนะครับผมแต่ถ้ามีเซ็นเซอร์ สี่ จุดแบบนี้นะครับเซ็นเซอร์จะช่วยเตือนระยะ ให้เราเข้าใจเตือนเป็นเสียงมานะครับผมฉะนั้นจะทำให้เรา มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญนะครับผมถ้าเรามีทั้งกล้องมองหลังแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับผมจะทำให้ความปลอดภัยของเรานี่เพิ่มมากขึ้นเป็นสองเท่านะครับผมถ้าใครสงสัยฟังก์ชันไหนสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเซลล์ปิ่นจะมาเล่าให้ฟังครับ